สวัสดีค่ะ วันนี้แหม่มลดาจะพาไปชิมเกาเหลาอากงกันนะคะ สำหรับคนที่ชอบถ่ายรูปนะคะ ร้านนี้ก็มีมุมเก๋ๆสวยๆน่ารักๆให้ถ่ายรูปมากมายค่ะ เมื่อเดินเข้าไปภายในร้านอาหารนะคะ เราก็จะเห็นมุมถ่ายรูปอีกเยอะแยะเลยนะคะ เป็นมุมที่น่ารักน่ารักนะคะ มีตุ๊กตาหมีให้ถ่ายรูปกันด้วยค่ะ เกาเหลาหมูตุ๋นนะคะ เป็นเมนูเด็ดของร้านเกาเหลาอากงค่ะ แหม่มลดาสั่งผัดไทยนะคะ ราคาไม่แพงเลยนะคะ จานนี้ แปดสิบ บาทนะคะ กุ้งตัวโตมากนะคะ แล้วก็ไข่เน้นๆเลยค่ะ สั่งหลายอย่างอร่อยทุกอย่างค่ะ ราคาไม่แพงเลยนะคะ ถ้าผ่านไปแถวนั้นก็แวะไปที่เกาเหลาอากงได้ค่ะ